คุณออนครับ แย่แล้วครับคุณออน
มีอะไรเหรอคะคุณตาล ใจเย็นค่ะค่อยๆพูด
ข้างนอกลูกค้าทะเลาะกันครับ
เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอคะทำไมลูกค้าถึงทะเลาะกันล่ะ
คือ
พอค่ะไม่ต้องพูดละ คุณพาฉันไปดูหน่อย
ครับ
เมื่อกี้แกพูดอะไรนะพูดอีกรอบสิ
ไป ก็ฉันมีตังค์ฉันจะพูดอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละ
อ๋อ คิดว่าตัวเองมีตังค์แล้วจะทำอะไรก็ได้งั้นเหรอ
ใช่จ้า ฉันจะทำอะไรจะพูดอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละจ้า ไม่เหมือนคนบางคนแค่การแต่งตัวเนี่ยก็รู้ละว่าเฉยไม่มีเงินอีบ้านนอก
น้อยแกคิดว่าแกมีตังค์แล้วแกจะเหยียดใครก็ได้หรือไงฮะ
ทำไม ปากก็ปากของฉันฉันจะเหยียดใครก็ได้แน่จริงแกก็มาตบฉันสิมาสิมาตบฉันตรงนี้สิมาสิ
แกพูดอะไรนะพูดอีกรอบนะ
มาสิเข้ามาตรงนี้สิมาสิมาสิเข้ามาสิ
อ๋อแน่จริงนะพูดอีกรอบเลย
ไม่กลัวจ้าแน่จริงก็เข้ามาเลยเข้ามาตรงนี้เลยมาสิ
เกิดอะไรขึ้น
คืออย่างนี้นะครับพอดีว่าคุณลูกค้าเขาสั่งไวน์ครับแล้วตาลเขาเสิร์ฟผิด พอลูกค้าเขาดื่มแล้วรสชาติมันไม่ใช่ครับ ก็เลยบอกว่ามีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่สั่งไวน์แบบนี้ พออีกโต๊ะหนึ่งได้ยินเนี่ยก็ไม่พอใจก็เกิดเรื่องอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ถ้าเก่งจริงเนี่ยแกก็พูดอีกรอบสิ
หยุดก่อนค่ะหยุดทะเลาะกันก่อนนะคะ
มีแต่คนกระจอกกระจอกบ้านนอกจนๆแกเท่านั้นแหละที่กินน่ะอี
โอ๊ยก็ฉันชอบไวน์รสชาติเนี่ยแล้วแกมายุ่งอะไรด้วยฮะ
ใครเป็นคนดูแลลูกค้าโต๊ะนี้ ที่ฉันเสียเงินจ้างแกมานี่ให้แกมาทำอะไร ให้แกมาเสิร์ฟไวน์ลูกค้าแค่นี้แกยังเสิร์ฟผิด ฉันจ้างแกมาคือให้แกมาบริการลูกค้าให้ลูกค้าสบายใจ ไม่ใช่ให้แกมาสร้างเรื่องให้ลูกค้าทะเลาะกันแบบนี้ เก็บข้าวของของแกแล้วก็ออกไปซะ ไปสิ
พอเถอะค่ะพอเถอะค่ะ เขาก็แค่พนักงานคนนึงอะค่ะจะไปสนใจอะไรเขามากล่ะคะ
ไม่ได้นะคะ พวกคุณมาอุดหนุนร้านฉันถือว่าไว้ใจร้านฉัน ฉันจะปล่อยให้เรื่องแบบนี้มาทำให้พวกคุณไม่สบายใจได้ยังไงล่ะคะ ถ้าอย่างนั้นเอาแบบนี้นะคะ อาหารที่พวกคุณสั่งวันนี้เดี๋ยวฉันจะเป็นคนเลี้ยงเองค่ะ แล้วฉันจะให้น้องๆเอาไวน์มาให้อีก2 ขวดถือว่าเป็นการขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะอาหารพวกนี้เนี่ยพวกเราก็ใช่ว่าจะจ่ายไม่ไหวสักหน่อย
ผมขอโทษนะครับคุณลูกค้า ผมขอโทษจริงๆนะครับที่สร้างความเดือดร้อนให้
ไม่เป็นไรจ้า
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณคะ เมื่อกี้เนี่ยฉันต้องขอโทษคุณจริงๆนะ ฉันเนี่ยพูดจาแรงไปหน่อยนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรค่ะ เมื่อกี้ฉันก็พูดจาไม่เข้าหูคุณเหมือนกันน่ะ
ตายละ ถือว่าเราสองคนเนี่ยมีวาสนาต่อกันนะคะ
เอ้ยใช่เลยค่ะใช่เลย
อุ๊ยงั้นเอาอย่างนี้ไหมคะ เดี๋ยวเราเนี่ยย้ายมานั่งโต๊ะเดียวกันเลยดีไหมคะ
โอ้ยฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกันค่ะ คุณคะ ถ้าอย่างนั้นเอาแบบนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวขอเปิดไวน์ให้พวกเราอีก2ขวดนะคะ แล้วก็ขอเปลี่ยนเป็นห้อง VIP เลยนะคะ
ได้เลยค่ะ
คุณย้ายมานั่งตรงนี้ก่อน
โอ้ยตายเลยค่ะ
ตาล ฉันมีทางเลือกให้แก2ข้อ 1คือ ฉันให้แกตบฉันคืน 2คือพรุ่งนี้ฉันจะให้แกพักผ่อน1วัน และให้ค่าขนมเพิ่ม1,000แกเลือกเองเลย นัด เดี๋ยวพาตาลเข้าไปเบิกเงินด้วยนะ
ครับ
ยังเจ็บอยู่หรือเปล่า เราทำงานบริการ ลูกค้าคือพระเจ้า อีกอย่างเรื่องนี้ มันเกิดขึ้นจากนาย ตบนี้นายต้องจำไว้นะ ที่หลังนายต้องใส่ใจให้มากกว่านี้รู้หรือเปล่า นัด เดี๋ยวถ้าสองคนนั้นดื่มได้ที่แล้วนายไปเปิดไว้ให้อีก2ขวดนะ ทำให้ลูกน้องฉันต้องเจ็บตัว เรื่องนี้จะปล่อยให้พวกเขาสบายใจไม่ได้